สบายดีทำผู้ชมทุก่านมาพบมาพ่อกับผู้บ่าวสำนโอยสำน้อยสอยบ่าวโจโจฮัสผาสิผ้ากันไม่ใสเด็กหน่อยไมสซูสู เอ้าคนเฮาเนาะบอกตามความจริงซูเราแล้วเนาะสิบอกคำสุภาพแบบว่าซุ่มเจ้าสิไปใไซบ่พอลันหนักกล่องซุ่มเจ้าเดี๋ยวรันกล่องปลาซูปลาซูมึงมึงดิเราเขาต้องบอกเอาความจริงเลยไดสิพากันไปใซ่ห๊ะไปไปปรึกษากันสิไปเงี้ยเออมิกนี่ขนาดใช้ใช้มันหล่อได้มิกนี่ฝนกับจิตตกพอฝน จักโมงหอะจั๊กโมงบ่บ่ายโมงสามสิบสองนาทีน้ำเหละบ่ฝนกระสิตตกพฝนบากานอยากกิาระถ้าฝนตกจะพากันไปยงอืนเขาจะจิพากันไยงอื่นถาฝนตกได้ถาฝนตกดัไ้เมื่อูซอูหุ่เมื่อกลนตกสิตกหเ้งบางนานะเสียงฝ่าห้องทุกคนอย่างยินบ่ทุกคน ฝ้าห้องบอสไม่ร้องหลงคืนืมกล่องห้องผัวแนมเห็นหรือเปล่ฝนชิโตกสูมอร์สเวนแบบคุณสาวก็เลยคงเฮียนแล้วคุณสาวนังเฮียนตอนแรกนะซุมฮาววัดสิภากันไปหาหลอดทั้งอื่นวัดไปหาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งว่าไปอ่าวัดจะไปลงแคมป์คลองหุ่นแหละแต่ฝนสิตกลงหลงไป้ายทางใดซ้ำ เอาไปเอามาแล้วพากันอยู่ในนี้จากทางสิไป <า S 1> ชื่อซือ่อยังับภาษาอะไรเราชื่อสมทรงนะพวกเธอตอนตหยิบหยิบหยิบ,ยบมาแล้วป้าสื่อสมทรงหนี่จบอกได้ว่าเขาไปในเมืองนนในหนาเนี่ยคนแน่เหมืองเขาเป็นถีเป็นแดนเนี่ยฟ้นตกแล้วเขาลบสุดลอบลอบล ชวนซีซซีโม่ไปหรือเปล่าแยกย้ายแยกย้ายเอาคนเตาแยกย้ายไปคนละทีคนละทางบริป้ายขางใดฝนตกกับบริป้ายขางใดบันทีนี้อ <Please. S 2> ้าวไ็นใหญ่น <royalty> <meter> ี่กันโอ้โหนอนบอกไปยังลูกง่ายกับบอกไปยังไม่ใหญ่แล้วแล้วยันฝน แลาเฟอร์หบอคันฟ้าห้องนะพันละแลนนี้เจ้าสิบหวท่านพันย่านฟ้าย่านฝนมาหนังมานำกันมาอยู่ในแม่แล้วกันเพนนิ่นอันเันฝนตกฟ้าห้อ,องพันย่านเด้สวัสดีค่ะสบายดีทุกคนวันนี้เขาจะพาทุกคนไปกินเฟอร์ทำการก่อต่อไปกินเฟอร์ต่อเขาบัวได้ขับรถไปเองเนาะ สิภายย่างไปกินมันนี้พายย่างจ้บะบบอยากขับรถไปมันเปื้อนเขาเลยบบขับรถเ,เปลี่ยนแนวไปกินตอนฝนตกเหงบรรยากาศดีดีหมูหมากระแต่ มันมผมแล้วคือผูเ่าแต่ว่าลมแห้งแกงเนาะหิวเขา่าฝนกตกพอดีวันสิพากันไปกินเข่าข้างนอกเลยตอนแรกว่านะชวนก็บเขาเธอโจ๊กและเขาเด็กน้อยไปหากินเข่าข้างนอกเลยนะซูว่าศุ่ร์พอแล้วก็ร้องว่าปุบฝ่าห้องดังหึ่มหึ่มมาฝนก็ลงเม็ดวันนี้นี้หิวเข่าแห้งมาไว้แล้วอะ ไอ้ขเขาบปเตียงไปเขาจาบับไปได้ข้างหมอนะเลยอยากไปกินเฮือนหมูไปกินไปกินเซอ,อยากินเซอพอดีไอเรามาพอดีติดหลดไปน้ำไอก้กอน <c oughs> นี่ละ่ะกินธรรมดาหลบประจำเอ้า,า,าก็ลังจะทามเ้นยนะอยู่ในคขิบเดมปแอแมนออ้ยบังลมหนนอกเอ็ม,ออมอาบอคับหลดมาหลดสิเปื่อนไอหยางมาเลย่ยางมาแล้วก็มาคอขีอ่หลดน้ำไอวางแล้วพอดีเราเอามานำ เห็นยังไงอยากกินม่วงม่วงอยากกินม่วงม่วงเห็นเห็นเมื่อ้านคือเห็นต่ลงอยางว่าคือเห็นใตมียมื่บวานทัเบิ่งในคลิปโอ้จะเป็นเคยนายจานแหรอเนาะเป็เายจาแล้นจะเป็นแต่อยู่น้ำมงคือเก่าไ้เออไปคุณ้ชม เมื่อเขาอยากกินเฟอทึ่งที่ผ้าฝคนลมตกไปในเขากระดั่นโดนมาเพราะเขาอยากกินเขาหิวบอยบุกหูอยเอาเป็นเสศนอะนนได้ให้เศษได้หน่อยนะให้เศษนีบอ่ะเ <Okay. S 1> ด็กเองกินหมน mm hmm. กินแบบธรรมดาบนแดดต้องกินตอนค่าฝคนลมตกมาสิเลาว้ว <laughs> น ไปมาเลยจะอยู่ในบ้านที่เก่าเมื่อวานนี่กับบริษัทไปทางใดเมื่อนีนกับบริษัทไปทางใดแต่บรรยากาศดีๆท้กคนโอเค<ม>อื่นเรจะพาไปยื่นอื่นจะเ้องบริษัทไปยื่นอื่นนะเป็นภาพเปิด จริงๆนะโคตรมืดเลยทุกคนแต่ว่าเขาปรับแสงมันสว่างขึ้นเอา แล้วกิ้งวตั้งหวงตั้งห่วงนาต้องหวงย่างควันแซวมาสันควันจะต้องแข็งมาสันเนาะ เก๋วยเตีย๋ยน้ำตกจ้า 嗯。 ไปยอดสะดุ้งนะคะจะพาไปตึ๊ดสะดุ้งก็แนะนำมากเมื่อบ่ได้แบบนี้ก็ทางเมื่อเข้าไปที่นี่เมื่อปลาได้ขามามาได้ข้าเมื่อเมื่อปลาได้แบบไตรแตยางมาทันทีรถเมื่อนี่วู <laughs> ้สำรวจเขาสิล้มเพราะว่ามันแม่นได้นำเดินทางหน่อยสบา นำโนนทางจะเป็นสายทานเลยวนโ,โปวดตกแห้งตแกแฝดหรกว่าดำหน้าได้หรือได้อ้ายคนนะ้นำจีเต็มให้นหน้าแหละหลังจาก ที่ฝนหยุดตกแล้วเราก็จะกลับบ้านนะคะเดินกลับบ้านจ้าทีนี้พูดเสียงอ่อยเลยคะ่ะไม่พูดเสียงดังอากาศหนาวเลยค่ะทีนี้เย็นสบายจังเลยชอบจังเลยคะ่ะบรรยากาศแบบนี้เดี๋ยวเดินกลับบ้านไปด้วยกันนะคะ เส้นทางเข้าหมู่บ้านนาโมงค่ะเดี๋ยววันที่เก้านี้ก็จะเป็นบุญมอปลายนาโมงเนาะน้ำทำนานได้เลยนะคะเนี่ย ฝนน่าจะตกวัน2วันหรือเปล่าคะเนี่ยขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะทุกท่านขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมนะคะที่คอยกดไลค์กดแชร์ให้เหมียวตลอดขอจบคลิปไปเพียงสักนี้ก่อนได้ทานผู้สมไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสบายดีสวัสดีจ้า